ปล่อยออกไปแล้ว
มาเลยเว้ยลอยออกมาแล้วครับท่านผู้ชมเรามาติดตามดูเรือคู่นี้กันนะครับว่าสนามทางด้านซ้ายนั่นคือนรเอ่อนั่นก็คือพระนเรศวรนะครับพระนเรศวรเด็กบ้านเราจะสู้กับเรือต่างถิ่นต่างแดนฝีพายฉกาจฉกรรจ์ได้หรือไม่เดี๋ยวก็รู้ว่าแปดแปดตัวจริงหรือว่าแปดแปดลบออกซะยี่สิบห้าเดี๋ยวก็รู้แล้วครับผ่านหลักที่หนึ่งขึ้นมาเด็กบ้านเรายังพอสู้ไหวครับยังพอสู้ไหววันนี้พระนเรศวรไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันเริ่มที่จะไหลลื่นครับไม่สะบัดมือกับเมื่อวานแล้วเอาเลยเว้ยพระนเรศวรยังไล่ตามอยู่นิดๆยังไล่ตามนิดๆเพชรอรุณโดยแปดแปดนั้นเริ่มจะนำขึ้นมาประมาณหนึ่งชั่วคนไล่จีบีตามขึ้นไปอย่างใจเย็นครับไม่กลัว
ยังไล่ตามอยู่ครับเทพอรุณยังนำอยู่ประมาณสองชั่วคนสองชั่วคนสองชั่วคนพอแดงจี้ตามไปจี้ตามไปพระสวนจี้ตามทันหรือไม่จี้ตามทันหรือไม่พระสวนนี่ทำเรือต่างต่างจังหวัดร้องไห้มาหลายลำแล้วรอบนี้จะว่ายังไงผ่านตู้ที่สองไปสถานการณ์ยังคงเดิม
น่าได้เว้ย
เอาละเว้ยยังมาอยู่จะดูดีดูดีทั้งสองลำไม่มีใครเพียบลำไม่มีใครไม่ลำพอแดงสายน้ำน้ำสายนองน้ำเงินยังดูดียังดูเทพอรุณเทพอรุณจากปากน้ำหนังสวนในนามของพี่แบนนรสิงห์แปะแปะของท่านสจวิจัยโอ้เงินเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยต้องดูกันว่าเสาให้เสาให้จะดูดีหรือไม่พอแดงดำเดียว
เอาแล้วเว้ ย
เอาสิครับดูสิครับเรามาพิสูจน์กันดูสิว่านเรศวรแชมป์แชมป์สองถ้วยปีนี้จะสู้กับเพชรสิงห์แปดแปดจากสระบุรีจากสระบุรีได้สูสีหรือไม่เพราะตอนนี้เพชรสิงห์แปดแปดนำอยู่ประมาณ
เอาแล้วเว้ย ตั้งรับได้แล้วเอาเลย ว้า วเอาแล้วเว้ย
ประมาณครึ่งช่วงคนประมาณครึ่งช่วงคนสู้ร้อยเมตรสุดท้ายแล้วร้อยเมตรสุดท้ายแล้วเอาเลยเว้ยพอแดงหนึ่งเดียวตัวแทนจากอำเภอหลังสวนไล่วิ่งไปไล่วิ่งไปหัวเรือเสมอกันแล้วหัวเรือเสมอแล้วสับเลยเว้ยสับเลยเว้ยในหัวโยนมาแล้วในหัวสราวุธจากจังหวัดสวนในหัวโยนมาแล้วออกคนแล้วแปดแปดออกคนสราวุธออกคนแล้วใครจะได้ใครจะได้ทันหรือไม่ทัน
โอ้ยาแล้วเว้ ยเอาแล้วเว้ยโอ้ ย โอ้ โอ้ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วแล่เอาแล้วแล่เอาแล้วแล่ ว้าว ออกคนเลยเว้ย ออกคนเลยเว้ยใครจะได้ใครจะได้ ว้าว
ทันหรือไม่ทัน
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
ทันหรือไม่ทันจะแปดแปดหรือพอแดง
เดี๋ยวก็รู้
ดูสิครับว่า
ว้า
พอแด
ว
ง เอาแล้วเว้ยแปดแปดเหลือสองสองแล้ว